ตำนานกระบี่หันซานตอนที่141ร้ายกลับกลายเป็นดี เซี่ยเซียนหมิงไม่มีความรู้สึกดีๆอันใดให้กับจอมอสูรเขาคุนซานแม้แต่น้อย อสูรชั้นสูงที่มัวเมาในกามตัณหาจนสติปัญญามืดบอดอาศัยอำนาจรังแกอสูรที่ต่ำต้อยกว่าเช่นนี้เขาเห็นมามากแล้ว หากเป็นเหมือนเมื่อก่อนเขาอาจยินดีไปพบแข้งอีกฝ่ายสักรอบ ต่อให้เอาชนะไม่ได้ก็ยังกลายร่างทาน้ำมันไว้ใต้เท้าได้ ทาน้ำมันไว้ใต้เท้าเป็นสำนวนอุปมาถึงการหนีหรือวิ่งไปอย่างรวดเร็ว แต่ว่าตอนนี้ด้านหลังมีซุนสุยและชิวกวง คอยตามหาร่องรอยเบาะแสด้านหน้ามีหลิงซานเจ้างูชั่วที่ยังไม่ตายเขาไม่ยินดีที่จะให้เกิดเรื่องนอกเหนือความคาดหมายหรือสร้างศัตรูแข็งแกร่งขึ้นระหว่างทางอีก ดังนั้นจึงยอมปิดประตูไม่ออกไปที่ใดพยายามเก็บซ่อนลมหายใจไม่ปล่อยให้ไออสูรของตัวเองหลุดลอดออกสู่ภายนอก ข่าวเถ้าแก่หอคณิการะดมอสูรวิหกชั้นต่ำจัดงานชุมนุมโสมสงครามดังสะพัดไปบนถนนบุปผาอย่างรวดเร็ว ถนนบุปผาเป็นพื้นที่ที่คึกคักที่สุดในเมืองเฟิงเยี่ยเกิดความเคลื่อนไหวยิ่งใหญ่เช่นนี้เหล่าอสูรกว่าครึ่งเมืองแทบจะรู้เรื่องนี้ทันทีอสูรทั้งหลายต่างวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาสืบถามดูว่าจอมอสูรเขาขุนซานรายนั้นหน้าตานิสัยเป็นเช่นไรปฏิบัติรับใช้ยากหรือไม่ว่ากันว่าเป็นจอมอสูรมือเติบ หลังแต่งกายงดงามน่าเกรงขามอสูรรับใช้ข้างกายล้วนได้รับความเมตตาเอ็นดูไม่ลงโทษตามอำเภอใจนับเป็นตัวเลือกที่เหมาะที่จะแอบอิงอาศัย อสูรใจกล้าบางตนแอบมองดูผู้รับใช้ข้างกายจอมอสูรเงียบๆซือชูกับเฟยอีท่าทางองอาจห้าวหาญไม่ธรรมดาอสูรชั้นต่ำทั่วไปเห็นแล้วก็อดน้อยเนื้อต่ำใจไม่ได้ส่วนพวกที่ไม่ธรรมดากลับรู้สึกนึกอยากแข่งขันเอาชนะเหตุใดพวกเจ้าถึงพาข้ามาที่นี่อสูรวิหกหรวนถูกอสูรวิหกไปหลิงสหายล้อมห้องกับอสูรวิหก วาเหมยลากเข้ามาในหอพอรู้สถานการณ์นางก็นึกโมโหเจ้ายังไม่รู้หรือไรในเมืองเขาลือกันให้ทั่วผู้ใดเป็นอสูรวิหกที่งดงามในเมืองเฟยเยี่ยคืนนี้ก็จะรู้ชัดแล้วอสูรวิหกไปหลิงยิ้มเอ่ยปากตำหนิเสียทีที่เจ้ามีสายเลือดของเฟิงหวงอยู่ในตัวเหตุใดไม่มีความทะเยอทะยานอะไรสักเลยสักนิด วิหกหลวนสายหน้าทำตัวโดดเด่นใช่ว่าจะเป็นเรื่องดีเสมอไปตอนเพิ่งเข้าเมืองมานางภาคภูมิใจยิ่งนักครั้นได้เห็นเหตุการณ์ร้อนหนาวทั่วเมืองความรู้สึกลังเลกลับยิ่งเพิ่มมากขึ้นฉะนั้นพวกเราไม่ร้องเพลงไม่ร่ายรำเดินเล่นกันสักรอบค่อยๆไปดูสิว่า อสูรวิหกตนอื่นๆหน้าตาเช่นไรถือเสียว่าไปร่วมวงครึกครื้นเปิดหูเปิดตากันดีหรือไม่ วิหกว่าเหมยพูดขึ้น คืนนั้นงานชุมนุมอสูรโสมสกรานขนาดอสูรตนอื่นๆที่ไม่ใช่อสูรวิหกก็ยังแต่งกายด้วยอาภรณ์ขนนก สวมหมวกขนนกไว้บนศีรษะไม้โชคดีมีโอกาสอย่างอสูรตนอื่นบ้าง หอหงเฉิงตุยเมิ่งอาภรณ์ขนนกปลิวไว้ขนนกหลากสีโบกสะบัดชวนตาลาย ฝูงอสูรมีทั้งชายหญิงรวมตัวพูดคุยหัวเราะบ้างก็พริงรั้วดื่มสุราบ้างก็แสดงความสามารถด้านขับร้องร่ายรำเจริญหูเจริญตาเป็นที่สุด จอมอสูรเขาขุนซานเดินตรงเข้ามาโดยมีผู้รับใช้ท่าทางยโสสองคนตะโกนเปิดทางอยู่ด้านหน้า ผู้บำเพ็ญพรตชาวมนุษย์ที่เป็นบ่าวคนหน้าคนโปรดนั้นเดินเคียงอยู่ข้างไหล่อยู่กับเขาและมีเครื่องอสูรยาวไวอีกสองตนคอยเดินตามอยู่ทางด้านหลัง เฒ่าแก่หอคณิกาเดินขึ้นหน้าต้อนรับเขายิ้มพูดเป็นอย่างไรบ้างท่านพี่มีอสูรตนใดถูกตาต้องใจบ้างหรือไม่ เมิ่งซีรีถามอสูรวิหกบนถนนบุพาทั้งหมดล้วนมาอยู่ที่นี่แล้วเหรอ เฒ่าแก่หอคณิกานึกถึงวิหกหยวนฉูในอภรณ์สีขาวราวหิมะใหม่แต่ปากกลับบอกว่าแน่นอนไม่ใช่อสูรวิหกก็ยังมาเมิ่งซิหลีจูงแขนจี้เสียเดินอยู่ตรงกลางฟางฉินปรบมือดื่มสุราชมการร่ายรำแววตาใสสะอาดเป็นประกาย สีหน้าจริงจังแฝงไว้ซึ่งความปรารถนาใคร่สืบค้นความจริงอสูรชั้นต่ำจำนวนมากเพียงบังเอิญสบตาด้วยก็รีบก้มหน้าสองแก้มแดงระเรื่อเมิ่งซิหลีถ่ายเสียงล้วนไม่เหมือนจี้เซียวสายหน้าไม่มีไออสูรของเขาเขาจงใจหลบหน้าข้าจริงๆด้วยเช่นนี้แสดงว่าเขาต้องคิดไปก่อกวนงานชุมนุมหมื่นอสูรแน่แต่กลัวข้าขัดขวางเมิ่งสลีรู้สึกว่าเซี่ยเซินหมิงขบคิดปัญหาค่อนข้างเรียบง่าย หากตั้งใจอันใดแล้วก็จะทำเป็นเด็กที่ดีไม่บรรลุเป้าหมายไม่เลิกราสร้างความปวดเรียนเวียนเกล้าให้เพียงพออย่างตนเองเมิ่งสลีหันไปทางเฒ่าแก่หอคณิกาขอบคุณเฒ่าแก่ที่ช่วยจัดการให้แต่เกรงว่า นาวานับพันแล่นผ่านแต่กลับไม่ใช่ที่เฝ้ารอเฒ่าแก่หอนิกาบอกว่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรข้าคอยช่วยท่านพี่ค้นหาอีกครา เป็นท่อนหนึ่งจากบทกวีหวังแห่งเจียนหนานในสมัยถังอุปมาสิ่งที่เฝ้ารอแต่ไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง หมายถึงอะไรนะนาวาเมื่อกี้ <laughs> นาวานับพันแล่นผ่านแต่กลับไม่ใช่ที่เฝ้ารอ เมิ่งสลีอ้อมค้อมปฏิเสธ ข้าแค่นึกครึ้มเท่านั้น งานชนมใหญ่ใกล้จะมาถึงแล้วเฒ่าแก่มีเรื่องราวมากมายให้ต้องจัดการข้าไหนเลยจะกล้ารบกวนอีกปล่อยไปตามวาสนาเถอะ เฒ่าแก่หอนิกาพึงพอใจที่อีกฝ่ายรู้ว่าควรทำเช่นไรต่อสถานการณ์เช่นนี้ราตรีนี้ยังอีกยาวไกลยังมีอสูรโสมสครานอีกมากที่ยังมาไม่ถึงท่านพี่ค่อยๆดูอย่าปล่อยให้คลาดสายตาเด็ดขาด อีกด้านหนึ่งมีหกหลวนเตือนพรรคพวกทั้งสองร่วมวงครึกครื้นก็ร่วมแล้วพวกเราคงไปได้แล้วกระมังท่ามกลางเสียงคึกคักอึกกระทึกคึกคักจู่ๆเสียงทักทายคุ้นหูก็ดังขึ้นจากทางด้านหลังเสียวหลวนเสียวหลวนใช่เจ้าจริงๆด้วยครึ่งอสูรวัยกำดัดชูแขนขึ้นเดินไม้ตบไหล่อีกฝ่ายแต่พอรู้สึกว่าอาจไม่เหมาะจึงเปลี่ยนมาเปล่งเสียงทักทายโบกมืออย่างตื่นเต้นต่างบ้านต่างเมืองพบเจอสหายเก่าเสียวหลวนอุทานดีใจปี้โยเจ้าก็มาเมืองเฟิงเยี่ยด้วยหรือ นางหันไปแนะนำให้พรรคพวกทั้งสองของตนได้รู้จักเขาเป็นอสูรบ้านเดียวกันกับข้าเป็นอสูรครึ่งนกกินปลาเป็นครึ่งอสูรนกกินปลาความเหมยกับไปลิงปิดปากหัวเราะขยิบตาให้กันก่อนจะควงแขนพากันเดินจากไปเปิดที่พื้นที่ว่างให้อสูรทั้งสองตนปี้โยหน้าแดงหันมองไปทางอื่นเจ้าเองก็อยู่ที่นี่ดีจริงๆ ข้ามาร้องเพลงในงานชุมนุมหมื่นอสูรเจ้าจะมาฟังหรือไม่ปี้โยตอบอย่างตื่นเต้นเจ้าปรารถนามาตลอดว่าจะมีเหล่าอสูรได้ยินเสียงเพลงของเจ้ามากขึ้น ตอนนี้ความหวังของเจ้าเป็นจริงแล้วเจ้าต้องดีใจมากแน่ๆเห็นอีกฝ่ายขมวดคิ้วน้อยๆปี้โยก็นึกไม่ออกว่าตนเองพูดอะไรผิดไปจึงรีบเปลี่ยนเรื่องคุยเจ้าสบายดีหรือไม่มีอสูรตนใดรังแกเจ้าหรือไม่ดารุณีน้อยคลี่ยิ้มออกมาอีกครั้งเพียงแต่ยิ้มมองดูเขาเจ้ายิ้มอะไรถึงข้าเป็นแค่อสูรครึ่งอสูรต้อยตามแต่มีอสูรตนใดรังแกเจ้าข้าจะกันมันแทนเจ้าเอง ไม่ว่าจะเป็นอสูรชั้นสูงอะไรข้าก็ไม่กลัวทั้งนั้นดารุณีน้อยประชดออกมาเบาๆนอกจากเจ้าจะเคยถอนขนข้าแล้วก็ไม่มีอสูรตนใดรังแกข้าอีก ปี้โยเกาหัวขัดเขินตอนนั้นข้าไม่รู้ประสีภาษาขออภัยด้วยนอกจากขออภัยเจ้าไม่มีอะไรอื่นจะพูดแล้วอย่างนั้นหรือเห็นอีกฝ่ายไม่เอ่ยปากวิหกร้วนก็พูดขึ้นฉะนั้นข้าไปละบายบายปี้โยเลยพูดเดี๋ยวก่อนวิหกล้วนหันกลับมาอะไรอ่ะ เห็นนางหยุดชะงักเท้าจริงๆแต่ว่าปี้โยกลับไม่รู้ผ่อนน้ำใจเจ้าเจ้าดูแลตัวเองด้วยนะวิหกรวนยิ้มหันกลายก้องแก้วฉับไวเลื่อนร่างแบบบางหายลับไปท่ามกลางฝูงอสูรวุ่นวาย ปี้โยตะลึงมองกว่าจะโบกมือให้ชาวบ้านได้ก็สายเกินไปแล้ว จู่ๆเฟยอีก็กระโดดมาจากทางด้านหลังโอบกอดปี้โยลืมแล้วหรือว่าข้าสอนเจ้าไปเช่นไร เป็นอสูรวิหกต้องทำตัวเป็นพวกกินเนื้อตอนนี้ให้เจ้าไปสารภาพความในใจกับนางเจ้ากล้าหรือไม่ จากเขินปี้โยก็กลายเป็นโหดว่ากลับไม่กล้าออกฤทธิ์ออกเดชคล้ายเด็กหนุ่มบริสุทธิ์ไร้เดียงสาขอพูดขมุบขมิบกล้าก็กล้าหยุดว่ามันไม่จำเป็นพวกเราก็แค่สหายธรรมดาธรรมดาเท่านั้น ซูชูขยี้หัวปี้โยกล้าหน่อยเซร่วนหุยกระซิบกงเกวียนกำเกวียนแต่ก่อนปี้โยมักโมโหที่ตนไม่เอาไหนบอกว่าตนไม่มีความกล้า วิหกหลวนเดินออกจากหอหงเฉิงจุยเมิ่งนอกหอโคมไฟสว่างไสวพรรคพวกทั้งสองพวกนางยืนรออยู่ใต้โคมไฟ เหตุใดถึงเร็วเช่นนี้พี่หกว่าเหมยพูดกระเซ้าข้านึกว่าคืนนี้เจ้าจะไม่ออกมาเสียแล้วพี่หกไปหลินเขาว่าสหายร่วมบ้านเกิดเจ้ามีไออสูรบางเบาเบาจนแทบไม่รู้สึกเจ้าบอกว่าเขาเป็นพวกเครื่องอสูรใช่หรือไม่วิหกหลวนพยักหน้า วิหกฮาวาเหมยเป็นปากน้อยๆเช่นนั้นเจ้าจะมีอะไรให้พูดอีกเสียเวลาแท้ อสูรวิหกทั้งพวกสามเดินอยู่บนถนนบุปผาคึกคักทั้งหมดล้วนแต่ดารุณีน้อยหน้าตาหมดจดสวมใส่อาภรณ์งดงามหลากหลายรูปแบบท่วงท่าลีลาสุภาพเรียบร้อยแต่ดูก็รู้แล้วว่าเป็นอสูรชั้นต่ำจากในตำหนัก วิหกหลวนแย้งอย่าพูดเช่นนั้นพี่โยนิสัยดียิ่ง ว่าเหมยยิ้มเดิมทีเจ้าบอกว่าจิตรกรผู้นั้นดีเปลี่ยนใจเร็วนักเห็นตนหนึ่งก็ดีตนหนึ่งไปหลิงอุทานออกมาคราหนึ่งคิดปิดปากเหมยวามเหมยแต่วิหกหลวนกลับไม่โกรธทำเพียงยิ้มออกมาน้อยๆไว้ชุมนุมหมื่นอสูรสิ้นสุดข้าจะไปกล่าวราจิตรกรผู้นั้นเขาพูดบางอย่างข้าไม่กลัวจะพูดกับพวกเจ้า เห็นพรรคพวกทั้งสองหยุดโต้เถียงกันดวงตาเบิ่งโพลงตกใจมองดูตนเองฉะนั้นนางก็พูดต่อก่อนมาเมืองเฟยเยี่ยใจข้าคิดแค่อยากเปิดหูเปิดตาอยากรู้จักสหายเก่งกาจให้มากอยากเป็นนักร้องที่มีชื่อเสียงที่สุดในแดนอสูรไม่ว่าอะไรข้าก็ล้วนอยากได้ทั้งนั้น แต่หลังเมืองเข้ามาข้าดีใจอยู่ระยะหนึ่งจริงๆแต่หลังจากนั้นข้ากลับคิดถึงยามอยู่ในป่าเล็กๆที่บ้านเกิดก็อยากร้องอะไรก็ร้องสิ่งนั้นทำอะไรได้ตามใจปรารถนาเดิมการร้องเพลงควรเป็นเรื่องของความสุข ว่าเหมยสีหน้างุนงงเจ้าคิดจะพูดอะไรกันแน่จะคิดจะไปจากที่นี่อย่างนั้นหรือ กว่าจะปีนป่ายขึ้นมาถึงจุดนี้ได้ก็ไม่ใช่ง่ายเจ้าเสียสติไปแล้วหรือไรไปหลิงพูดว่าเจ้ากำลังพูดเล่นอยู่ใช่หรือไม่เรื่องนี้เกี่ยวอันใดกับครึ่งอสูรนั้นวิหกหลวนตอบแน่นอนว่าเกี่ยวจิตรกรผู้นั้นอบอุ่นอ่อนโยนมากความสามารถว่ายามข้าพบเขาข้ามักรู้สึกน้อยเนื้อต่ำใจอยู่เสมอ คล้ายกับเขาเป็นจันทร์กระจ่างอยู่บนฟ้าส่วนข้าเป็นแค่นกกระจอกบนกิ่งไม้แต่ตอนข้าพบพี่โยกลับไม่เหมือนกันข้ารู้สึกเบิกบานใจยิ่งยวดนึกถึงเรื่องราวเพลิดเพลินสมัยก่อนสนุกสนานเบิกบานจากส่วนลึกภายในใจเมืองเฟยเยี่ยไม่เหมาะกับข้าก็เหมือนกับจิตรกรผู้นั้นที่ไม่เหมาะกับข้าคิดไปคิดมา ข้าถึงได้รู้ว่าแท้จริงแล้วตนเองต้องการสิ่งใดหากไม่ว่าอะไรล้วนต้องการเป็นไปไม่ได้มากว่าสุดท้ายอาจไม่ได้อะไรเลยโชคดีที่อสูรมีชีวิตยืนยาวยังมีโอกาสกลับตัวเสียงอึกทึกจางหายเรือนจุลี่แสงจันทร์เย็นอย่าเยือกเสียงน้ำไหลริน เมืองสลีหันหน้ากลับมาถามไม่กู้พวกเจ้าวิ่งไปที่ใดกันซูซูพูดหน้าทะเลน <laughs> พี่โยพบเจออสูรที่ชอบแล้วเฟยอีบอกว่าเป็นมิหกหลวนหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูรวนหุยบอกว่าสันธานกระดูกไม่น้อยแล้วพี่โยบอกว่าข้าเปล่านะเมืองสลีตระหนักได้ทันทีมิหกหลวนเจ้าพูดถึงตอนพวกเราเดินทางไปเจดีย์เจิ้นเหยาตนนั้นเหรอ ปี้โหยตอบรับไม่เต็มปากเต็มคำยังยิ่งรู้สึกกระกระอ่อนกระอักกระอ่วนดึกมากแล้วข้าไปนอนละร่วนหุยฉะนั้นข้าไปด้วยเฟยอีกับซือชูตะโกนอย่าเพิ่งไปพี่ชายจะสอนวิธีจีบนางอสูรให้รับรองจะสอนให้เจ้าจนเป็นก่อนจะโดดไล่ตามอีกฝ่ายไปแต่ว่ากลับได้ยินจี้เซียวจนเหลินพูดนะเมื่อพรุ่งนี้เช้าสอบเพียรบำเพ็ญสองอสูรเก็บเสียงเงียบทันทีหนีบหางวิ่งหายไปอย่างรวดเร็วเซินโซมองจันปล่อยลมหายใจมันยังคงมุมานะบากบั่นป่าไผ่เงียบสงัดลงทันใดเหลือเพียงเสียงนกเสียงแมลงเที่ยงคืนฝนโปรยละอองเงาไผ่บนม่านโปร่งสีขาวริมหน้าต่างขยับไหวร่ายรำเปลวเทียนบนโต๊ะส่ายไหวเมิ่งเสลีมิได้หลับเขายังคงตั้งสมาธิพิจารณาแนวโคจรไอทิพย์ของเมืองเฟยเยี่ยที่จี้เสียววาดไว้ เห็นได้เท่าใดแล้วจี้เซียวยืนอยู่บนหลังคาครึ่งหนึ่งได้แล้วเมิ่งสิลีตอบวิธีนี้ไม่เลวไม่เพียงหลอมจิตตระหนักรู้ได้กระชับครอบคลุมยิ่งขึ้นเพียรบำเพ็ญเองก็ก้าวขึ้นหน้าเป็นอันมากด้วยแต่ว่าหากต้องการทำลายสภาวะมันเหมือนจะยังขาดอยู่อีกเล็กน้อยจี้เซียวบอกว่าไม่รีบไม่รีบ ประสาทสัมผัสทั้งห้าเฉียบคมขึ้นมากขนาดอยู่ห่างไกลกันอโขก็ยังสามารถได้ยินเสียงอสูรซุบซิบนินทา เมิ่งสลีวางม้วนภาพลดเสียงลงเดิมจอมอสูรเขาคุนซานยังตั้งอกตั้งใจค้นหาแต่ผู้บำเพ็ญพรตชาวมนุษย์นั้นกลับส่ายหน้าจอมอสูรเห็นเขาไม่พอใจเลยไม่ยอมเลือกต่อเขาหันกลับไปพิจารณาดูจี้เซียวน้ำเสียงเปลี่ยนอีกราวกับกำลังเลียนแบบอสูรอีกตน มนุษย์ผู้นั้นหยิ่งยโสวางตนสูงส่งเยี่ยงน้ำแข็งเฉกหิมะดูไม่ออกจริงๆว่าจะรับความเอ็นดูมากมายเพียงนั้น จี้เซียวยิ้มวันนี้สบายอกสบายใจใช่หรือไม่จอมอสูรเขาคุนซาน เมิ่งเสี่ยหลีก็แอมออกมาคราหนึ่งเดิมคิดจะตอบว่าสบายใจมากแต่พอเห็นโซ่ทองเส้นเล็กที่ผูกตะเนียวกับจี้เซียวไว้ด้วยกันยังไม่ถูกปลด เขาก็ยื่นมือออกไปอย่างคล่องแคล่วที่ไหนไหนกันที่ไหนกันที่ไหนกันที่ไหนกัน ที่ไหนไหนกันเหรอ ที่ไหนกันที่ไหนกันเพียงแค่เฮฮาผสมโรงเท่านั้นท่านลืมปลดเจ้านี่จี้เซียวก็มองเชิงเทียนปราดหนึ่งจู่ๆแสงเทียนก็มืดดับกลุ่มควันสายหนึ่งลอยละล่องทันใดนั้นจี้เซียวก็ดึงโซ่เสียงโซ่ดังชัดสนอหูเมิ่งเสลีส่วนเซสองก้าวร่างถูกปกคลุมอยู่ใต้เงาดำของผู้ร่วมบำเพ็ญจี้เซียวเอียงศีรษะกระซิบเบาๆลงที่ข้างหูประโยคหนึ่งริมฝีปากบางขยับลมหายใจภาพแผ่วลอดเข้ามาในรูหูของเมิ่งเซียหลี ทั้งคันทั้งอ่อนเปรี้ยติ่งหูเขาร้อนเผาใจเต้นระส่ำ นอกหอไผ่ลมฝนพัดผ่านป่ากระทบไม้ไผ่ นอกหอไผ่ลมฝนพัดผ่านป่ากระทบใบไม้กลิ่นของมันยิ่งดังสนั่น เสียงของมันยิ่งดังสนั่นโอ้ตายอ่านผิดอ่านถูกเอาใหม่ดิ นอกหอไผ่ ลมฝนพัดผ่านป่ากระทบใบไม้เสียงของมันยิ่งดังสนั่นคล้ายกำลังซ้ออยู่บนใจเขาลมหายใจของทั้งสองรักคนอยู่ด้วยกันจับพลัดจับผลูเมิ่งสลีเขย่งปลายเท้าเหตุการณ์หลังจากนั้นอยู่นอกเหนือการควบคุมของเขาด้านนอกลมฝนโถมกระหน่ำเมิ่งสลีกลับคล้ายเป็นไผ่เขียวลำหนึ่งเอวอ่อนนุ่มยืดยุ่นของเขาอยู่ในอุ้งมือของจี้เสียไม่อาจต้านทานลมฝนเอ็นไหวขึ้นขึ้นลงลงไม่หยุด ฤดูร้อนเมืองเฟิงเยี่ยกลางวันร้อนอบอ้าวกิ่งไผ่คืนค่ำอาบน้ำค้างหลังได้รับความชุ่มชื่นจากสายฝนมันก็แลดูวับวาวเป็นประกายยากตัดใจปล่อยวาง ขอบคุณครับ